ไปเอา
ว้าวตัวแรงจริงๆแรงจริงๆ
สุดยอดไปแล้ว
ไหนดูหน้าอย่างหน้านี่
ไม่มีร่องปื้ดเลยเมื่อกี้
<laughs>
อ้าวเงียบๆครับเป็นอะไรครับ
ดูดูเสียงคนภาคไอ้ดูหน้าคนภาคหน่อย โอ้เขาป่วนกล้องอยู่ ลบลบ
มาแล้วมาแล้วเราจะมีช็อตเด็ดหรือไม่ครับโอ้โห ดูในภาพอาจจะไม่สูงนะครับ
ต้นไม้เบียดเบียดต้นไม้ดีกว่า
เอาเลยเว้ย
เออ โอ้ย ไม่ติดเลยอ่ะ